พลังงานความรักในตัวคุณยิ่งใหญ่เพียงใด ความรักที่เราพูดก็คือ unconditional love รักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ขออนุญาตเป็นการไกด์ไลน์ขออนุญาตไม่ล่วงเกินสิ่งที่ดี สิ่งที่ทัดใจรับไป สิ่งที่ไม่ดีไม่ทัดใจปล่อยผ่าน เราดูเป็นกำลังใจนะคะ ดูเป็นเหมือนเพื่อนมิตรภาพที่คุยกันแล้วกันเนาะแม่หมอจะขออนุญาตเช็คพลังงานทั่วไปของท่านที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อนนะคะอู้ได้มา2ใบเลยจ้ะ ได้มาเป็น7ไม้เท้ากับ4ไม้เท้า พลังงานของคุณตอนนี้คือการ work อยู่กับตัวเองค่ะ คือการทำภารกิจหน้าที่ของตัวเอง มีขอบเขตในชีวิต มีระเบียบวินัย หรือมีแผนการที่จะเจริญเติบโต คุณมีความหวังที่ยิ่งใหญ่มากๆ คือการครองคู่กับ Soul Connection และทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง เพราะว่า4ไม้เท้าเนี่ย ตามพลังงานมันก็คือ 11 11 การได้บรรลุซึ่งวัตถุประสงค์และเป้าหมายแห่งจิตวิญญาณที่ได้พัฒนาเจริญเติบโตมา หลายๆคนในที่นี้สถานะโสดนะคะ คุณมีกำแพงในใจและคุณมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมาก่อน เพราะว่ามีพลังงานบางพลังงานที่คอยปกปักคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ในเรื่องของการงานแม่หมอพูดว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร ให้เวลาในการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง สร้างขอบเขต สร้างบริบท สร้างปัจจัยที่เอื้อกับตัวเอง บางคนเรียนรู้เรื่องการสมดุลพลังงาน บางคนเรียนรู้เรื่องการสมดุลจักระ บางคนเรียนรู้เรื่องการทำใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ บางคนหาคำตอบในตัวเอง บางคนกำลังสร้างความฝัน กำลังทำงาน สร้างความฝัน สร้างความเป็นไปได้ให้กับตนเองอยู่ ไพ่ไกด์ไลน์มาบอกเลยนะคะว่าคุณมาถูกทางแน่นอน ที่ที่คุณอยู่เนี่ยเป็นที่ที่อาจจะรู้สึกว่าใครไม่สามารถที่จะเข้าใจคุณ และคุณไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจได้ เปรียบนัยยะมันเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่คำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าเราเทียบกันว่าใครดีกว่าไม่ดีกว่า แต่หมายความว่ามันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว มันเป็นสภาวะที่ค่อนข้างจะต้องเรียนรู้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลคุณ แล้วก็คุณอาจจะไม่ค่อยมีใครเข้ามารบกวน พลังงานลบๆไม่เข้ามารบกวน หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ เชิงคามาก็อาจจะเข้าใกล้คุณไม่ได้ เพราะคุณมี Soul Connection ของคุณนะคะ เป็นพลังงานเป็น barrier ป้องกันไว้ แล้วก็แม่หมอจะบอกเลยว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ มันจะสำเร็จสมหวังแน่นอนค่ะ สี่ไม้เท้าขึ้น เจริญเติบโตยั่งยืน ยาวนานนะคะ บางคนอาจจะได้เจอละ จะได้ทำภารกิจร่วมกับ Soul Connection นะคะ จะมาในเรื่องของ partner หุ้นส่วน มาในเรื่องของคู่ twin ก็ได้ หรือมาในเรื่องของจิตวิญญาณที่เชื่อมกัน แล้วช่วยเหลือกันและกัน support กันและกันในการทำภารกิจก็เป็นไปได้ ทีนี้แม่หมอจะขออนุญาตดูความรัก unconditional ของคุณหน่อย ความรักของคุณยิ่งใหญ่แค่ไหน มันอาจจะเทียบไม่ได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นกำลังใจหรือบอกสภาวะของคนที่กำลังจะเดินทางไปสู่จุดเนี้ยนะคะ ว่ามีอะไรอยากจะชี้แนะชี้นำหรือเปล่า ใบที่1ค่ะ Emperor ใบที่2ค่ะ Queen ถือดาบ และใบที่3ค่ะ 8 เหรียญ ความรักของคุณยิ่งใหญ่แค่ไหน แม่หมอเปิดมาไม่เจอไพ่ถ้วยเลย แต่แม่หมอจะบอกว่ามันยิ่งใหญ่มาก เพราะภาระหรือความรักในตัวคุณ มันสะท้อนเป็นวุฒิภาวะและความรับผิดชอบค่ะ คุณไม่กล่าวโทษ ไม่ย้อนแย้งในตนเอง พร้อมจะรับผิดชอบหน้าที่และภารกิจอันใหญ่หลวงนั้นด้วยตนเอง มันเป็นความรักที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น มันไม่ใช่ความรักที่ฉันอยากจะไปช่วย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 ทุกคนโดยที่ฉันยังเอาตัวไม่รอด มันเป็นความรักที่ใช้วุฒิภาวะทางอารมณ์สติปัญญาและความหนักแน่นขั้นสุดจริงๆ เพราะ Emperor เนี่ยบอกเลยว่าแบกรับหลายเรื่อง ผ่านพ้นมาหลายเรื่อง แต่ว่าทะนงตนและต้องเหมือนกับใช้วิจารณญาณในการใช้ชีวิตตลอด แล้วมันเป็นความรักแบบไหน แน่นอนค่ะ ใครสักคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างดีงาม และสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองขึ้นมาใช้ทำภารกิจหน้าที่การงานได้ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักทุกคนค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เขาเอาตัวรอด เขาจะสามารถมีสติปัญญา เขาจะสามารถตัดสินแก้ไขปัญหา เขาสามารถที่จะไม่จมดราม่าทุกข์ทรมาน เขาจะไม่สวมบทผู้ถูกกระทำเด็ดขาด และเขาก็จะเป็นหลัก เป็นวิชาการก็ได้ค่ะ เป็นหลักการ เป็นทฤษฎี เป็นเหตุผล เป็นตรรกะ หรือเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องให้กับผู้คนได้ หรือเป็นหลักฐานให้กับผู้คนได้ แล้วคุณดูนะ เมื่อไรก็แล้วแต่ที่พลังงานนี้ได้โฟกัสอยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้อารมณ์ความรู้สึก ได้เพิ่มศักยภาพของตัวเอง ชิ้นงาน ศักยภาพของเขา หรือแม้แต่งานอดิเรกของเขา หรือแม้แต่สิ่งที่เขาโฟกัส ซึ่งเรียกว่าพรสวรรค์ มันคือ talent ค่ะ มันไม่ใช่ challenge talent ก็คือพรสวรรค์หรือความชอบของตัวพลังงานเนี้ย จะสรรสร้างพลังงานของความสุขสงบ สรรสร้างพลังงานของการไม่เบียดเบียน เพราะอะไรคะ เพราะ 8 เหรียญคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ โดยไม่มีการเพิ่มเติมใดๆขึ้นมา แต่ผลงานนั้นมีคุณค่า มีประโยชน์ อาจจะเป็นการใช้เวลาที่มีคุณภาพ เป็นการใช้วัตถุเข้าของที่มีคุณภาพ เป็นการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองโดยไม่กระทบกับผู้ใด แม่หมอจะพูดว่าความรักจริงๆแล้วอะนี่แหละคือความรักแท้ การที่ใครสักคนให้พื้นที่แต่ละคนเติบโต การที่ใครสักคนพัฒนาตัวเองถึงขีดสุด และรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และตัดสินชีวิตตัวเอง โดยไม่ตัดสินชีวิตผู้คน และใช้ศักยภาพของตนเองสรรสร้างสิ่งที่ดีๆ สรรสร้างสิ่งที่มีคุณประโยชน์ นี่คือความรักที่แท้จริง แล้วคุณก็ได้ทำมันแน่นอนค่ะ คุณจะได้ทำสิ่งนี้ในมุมของคุณเงียบๆ สงบๆ แต่ทรงพลัง มันจะค่อยๆ เบ่งบานเจริญเติบโตยั่งยืน เป็นเรื่องของวัตถุข้าวของ เป็นเงินทองที่ไม่ต้องเบียดเบียนผู้คน เป็นสินทรัพย์ เป็นชิ้นงาน เป็นผลงาน เป็นเวลา เป็นพลังงานคุณภาพที่คนอื่นๆจะรับรู้ว่าคุณไม่ได้เบียดเบียนพวกเขาค่ะ และเผลอๆชิ้นงาน นวัตกรรมของคุณก็ยังได้ใช้ประโยชน์ทั่วไป แม่หมอคิดว่าเป็นเรื่องของความรู้ซะส่วนใหญ่นะคะ หลายๆคนในที่นี้มีความรู้ความเข้าใจบางอย่างเฉพาะเพราะ Emperor ขึ้น อาจจะเป็น คนให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะถ่ายทอดทักษะวิธีการของตนเองหรือความคิดของตัวเองให้กับผู้คนได้ เพราะฉะนั้นพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็คือ การที่คุณ เคี่ยวเข็ญและพัฒนาตัวเอง ก้าวข้ามทุกอย่างเพื่อรู้ว่าตัวเองเป็นใคร รับผิดชอบ ทุกๆสิ่งในชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ และสรรสร้างสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์สืบไป มันเป็นความรักที่อาจจะไม่ใช่คำพูดค่ะ มันไม่ใช่ความรักที่มีข้าวของวัตถุแล้วมาบริจาคให้ผู้คน แต่มันเป็นความรักเชิงจิตวิญญาณที่คุณไว้ใจผู้คน ไว้ใจพลังงานว่าทุกคนจะมีเส้นทางในการเติบโตของตนเอง เมื่อไหร่ที่คุณไปถึงจุดนั้นได้ เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ เมื่อไหร่ที่คุณบรรลุซึ่งเป้าหมายได้ ใช่ค่ะ คุณจะเหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมองดูผู้คนด้วยความรู้สึกศรัทธา ด้วยการให้กำลังใจ ด้วยการไม่ตัดสิน แต่ด้วยการให้หลักวิธีการคิดที่ถูกต้องและเป็นแบบอย่าง อาจจะไม่ต้องรับการโปรโมทใดๆค่ะ เพราะพลังงานนั้นจะเป็นพลังงานของความนิ่งสงบ พลังงานของโฟกัส และพลังงานของการทำแบบไม่หยุดหย่อน ทำแบบมีคุณภาพ ทำแบบไม่มีเงื่อนไข ทำแบบรู้ว่ามันมีประสิทธิภาพหรือประโยชน์ในอนาคต แล้วอะไรที่ใครสักคนดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองมาใช้ ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นและศรัทธา โฟกัสในตัวเอง ทำสมาธิ ทำจิตให้มันเหมือนกับมีสมาธิ มีสติปัญญาเกิดขึ้น แยกแยะผิดถูกได้ แน่นอน มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่โรแมนติกขนาดนั้น แต่มันเป็นความรักที่คุณไม่เบียดเบียนตนเองและผู้คน ทั้งยังสรรสร้างสิ่งที่มีคุณภาพให้กับผู้คนและพลังงานด้วย เพราะฉะนั้นแม่หมอยังเชื่อค่ะว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ คุณจะบรรลุเป้าหมายของคุณแน่นอน เพราะคุณมาถูกทางและคุณหนักแน่นมั่นคงมากพอ Emperor นะคะ คุณจะเป็น the best of version ของคุณ แล้วคุณก็อาจจะเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้คนอีกมากมาย อย่าลืมดูแลสุขภาพ อย่าลืมใส่ใจตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะโดดเดี่ยวหรือเด็ดเดี่ยวแค่ไหน หรือจะรู้สึกเคว้งคว้างแค่ไหน ทำมันต่อไปค่ะ เพราะบั้นปลายคุณไม่โดดเดี่ยวแน่นอน คุณจะมีคนที่อยู่เคียงข้างคุณ ทำภารกิจนี้ไปด้วยกัน จนกว่าจะละซึ่งภารกิจนี้ไป ขอให้โชคดีนะคะ